เขาใส่สีลงไปอ่ะ
ใช่เขาเป็นสีผสมอาหารลูก แต่ว่าช็อกโกแลตกินเยอะดีไหมคะ ไม่ดีเพราะว่าจะทำให้อะไรคะ ฟันผุกินแล้วต้องทำอะไร แปรงฟัน
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาถ่ายคลิปช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไรคะ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตซูชิพ่อแม่ซื้อมาให้นะพ่อแม่ซื้อมาให้เด็กไม่ได้ซื้อเองนะพ่อแม่ซื้อให้
อ๋ออันนี้มันมีไข่แล้วก็มีแซลมอน แล้วก็อันนี้เป็นอะไรลูกชิ้นนะ อันนี้เป็นปลาหมึก น้องอยากแกะ เดี๋ยวแตกลูก แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งเทมปุระ
ไม่ได้ อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นแซลมอน ซูชิหน้าแซลมอน
อืมแกะหน่อย
ไหนแม่ดูแกะตรงไหน
แกะคนบนนี่ไง
อ๋อ แกะไปแล้วเหรอ
อืม
ค่อยๆ เดี๋ยวมันแตก ค่อยๆดึง คนนี้ลุ้นหนักมาก สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับ <laughs> ใส่ชุดเจเจ
คลิปขับคลิปขับ
สวัสดีครับ ทุกครับหรือยัง
ไม่รู้อ่ะ
บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย ไหนยิ้มหวานยังไงลูก ไหนยิ้มหวานยังไงคะ ยิ้มหวานก่อน น้องเพชรยิ้มหวานก่อนครับ
ไม่ยอมยิ้ม
อ่ะเดี๋ยวแม่เท เอาแกะตรงนี้กัน เดี๋ยวมันเทไม่ได้
เป็นกุ้งเปล่าตาเขาเป็นผู้หญิงอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อืมโอ้ย
ค่อยๆเท
เดี๋ยวมันแตก
อันนี้กุ้งเทมปุระ นี่ สวัสดีจ้า มากินฉันสิ
เดี๋ยวเขาก็ตาย
เขายิ้มหวานเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าซูชิ
แม่มีปลาหมึกมันอะ
แล้วก็ อันนี้อะไรลูกชิ้น
มีไข่ดาว
ไข่ต้ม อันนี้ไข่ต้ม แล้วก็อันนี้ปลาหมึกเขาร้องโอ้ว้าว แล้วก็อันนี้กุ้งเทมปุระ กินอันไหนก่อนดีคะ
เอาบอก อันนี้
<laughs> กุ้งเทมปุระให้น้องกินด้วย
ให้น้องกินหางไป
อ๋อ ช็อกโกแลต สบายใจแล้ว บ๊ายบายยังลูก
โอ้ my god
อร่อยไหมคะ
โอ้ my god
อืม
เขาใส่สีลงไปอ่ะ
ใช่ เขาเป็นสีผสมอาหารลูก แต่ว่าช็อกโกแลตกินเยอะดีไหมคะ ไม่ดีเพราะว่าจะทำให้อะไรคะ ฟันผุ กินแล้วต้องทำอะไร แปรงฟัน โอเค เดี๋ยวเราไปกินขนมกันก่อน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อ่ะ ฝากติดตามช่องหนูทับทิมด้วยนะคะ ปลาหมึกภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เอาตุกปุด หนูชอบกินปลาหมึกกว่า ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วย น้องถือลูกชิ้นไปแล้ว
<laughs> น้องวิ่งหนีไปแล้ว
ถือลูกชิ้นแล้ว
แย่งขนมเจ๊เจ๊กินทำไม?